นี่ครับวันนี้มาหาเก็บ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กำลังสุกเลย ร่วงเต็มพื้นเลย เยอะไหม อ้าวบนต้นมันน่ะ
ต้นก็เอาเก็บไปเลยเก็บได้หมดนั่นแหละที่ว่าลูกมันดำๆที่ค่อยอยู่อะที่เป็นเหลืองๆก็เก็บได้หมดแล้ว มันสุกเต็มที่แล้วนี่
เอาเม็ดไปคั่ว
เนี่ย
นู่นน่ะข้างบนนั่น
เนี่ย
ไม่มีคนมาเก็บเลย เอาแต่เม็ดมันนะ
เป็นเม็ด ขยมเลย ดึงกิ่งดิมันหล่นลงมา
อือฮึ ทางไงเนาะ
มันก่อนมีเยอะเลย
แกไปไหน ช่วยพ่อเก็บตรงนี้มา เนี่ย เอาแต่เม็ดมัน
เก็บเลย
เอาแต่เม็ดสุกมัน เอาไปคั่ว
นั่นน่ะเก็บอะไรเก็บกองกองไว้ก็ได้เก็บกองกองไว้
หากินยากแล้วเม็ดเนี่ย เริ่มร่วงหมดแล้ว นี่มีเต่าเต่าชอบกินนะลูก เอาแต่ในเม็ดมัน